พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเก้าข้อที่ห้าบันทึกว่า เพราะเธอเสี่ยงชีวิตของตนและประหารคนฟิลิสเตียนั้น และพระเจ้าทรงกระทำให้มีชัยใหญ่หลวงเพื่ออิสราเอลทั้งปวง ฝ่าพระบาททรงเห็นแล้วและทรงชื่นชมยินดี แต่ไฉนฝ่าพระบาทจึงกระทำบาปต่อโลหิตที่ไร้ความผิด ด้วยการฆ่าดาวิดเสียอย่างปราศจากเหตุผล ข้อคิดจากพระวจนะ ที่มาของชัยชนะและความชื่นชมยินดี หนึ่ง กล้าเสี่ยง กล้าลงทุนในสิ่งที่ถูกต้อง สอง กล้าฆ่า กล้ากำจัดสิ่งที่ไม่ถูกต้องออกจากชีวิต สาม การมีชีวิตเป็นแบบอย่าง สี่ การไม่ทำบาปต่อผู้ที่ไม่ทำความผิด ห้า การเป็นคนมีเหตุมีผลในทุกการกระทำ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ